ยประสานงากันอย่างแรงเลยค่ะแล้วรถเก๋งก็เกิดไฟลุกไหม้ที่ห้องเครื่องแล้วลามเข้าไปในห้องผู้โดยสารตัวเองกับคนขับรถเก๋งเนี่ยหนีออกมาจากรถได้ทันนะคะ
อืม
อืม
รถทัวร์อีกหน่อยฮะมีทุกวันเลยหรือยังไงเนี่ย
ค่ะ คราวนี้รถทัวร์คว่ำเพราะว่าฝนตกลงมาอย่างหนักคนขับชื่อนายสมศักดิ์จันส่องนะคะเป็นรถทัวร์สายภูเก็ตชุมพรค่ะได้รับบาดเจ็บหลายคนเลยนะคะคือสภาพเนี่ยพังยับเยินเลยผู้โดยสารยี่สิบคนได้รับบาดเจ็บก็ส่งโรงพยาบาลกันไปค่ะคนขับชื่อคุณสมศักดิ์เนี่ยบอกว่าจุดเกิดเหตุเป็นทางโค้งและฝนตกลงมาอย่างหนักเลยเสียหลักแหกโค้งไปชนกับราวสะพานข้างทาง
ภาพที่ตะกัวป่านะฮะพังงา โอ้โห
ยังโชคดีไม่ตกลงไปในคลองนะคะสะพานนี้ความสูงสามเมตรกว่าตะแคงอยู่บนหัวสะพานเนี่ยค่ะ
แล้วนี่คือจุดที่มุดออกมาใช่ไหมฮะ
ใช่
รถทัวร์ทุกวันเลยนะเนี่ย เอา ปิดท้ายช่วงนี้นะครับท่านผู้ชมมะเลือกที่สุดของข่าววันนี้เข้ามาได้แล้วนะฮะเรามีเสื้อแฟนข่าวเป็นเสื้อยืดให้ท่านผู้ชมสิบท่านเลย
นี่ ค่ะ
นับมาตั้งแต่ แปดโมงห้านาทีแล้วล่ะจนจบรายการเลยนะฮะ
ค่ะ
อย่างเมื่อวานนี้ที่หน้าจอ เอส เอ็ม เอส เนี่ยอันดับหนึ่งจะเป็นแม่ลูกทำร้ายกันเองใช้มีดจี้คอห้ามใครยุ่ง ต่างฝ่ายทางมีอาวุธเนี่ยนะ
อันดับสองการเมืองเข้มข้นอันดับสามคลิปคุณครูที่แปลงร่างเป็นฮีโร่จะได้สอนเด็กๆได้ง่ายขึ้นนะคะ
นั่นแหละที่ข่าวสดเขาเปิดประเด็นขึ้นมาแล้วเราก็ไปตามต่อกันนั่นแหละ
ค่ะ
ส่วนที่กดไลค์ใน Morning News ที วี สาม Facebook นะฮะ
อันดับหนึ่งแผ่นดินไหวในพม่ารู้สึกได้ถึงไทยค่ะอันดับสองสาวท้องแก่ที่สู้กับคนร้ายที่วิ่งราวกระชากสร้อยนะคะอันดับสามก็ไว้อาลัยครั้งสุดท้ายคุณเอพัชราแวงวันค่ะ
นี่ฮะวันนี้จะเป็นเรื่องอะไรท่านผู้ชมเลือกเข้ามานะฮะ และ อันนี้จะเป็นเรื่องหนึ่งหรือเปล่า ตำรวจจับกลุ่มสาวใหญ่คนหนึ่งนะฮะ ที่พยายามจะเข้าไป อมทองที่ร้านทองทองดีที่ตลาดผลไม้ในเขตเทศบาลเมืองบุรีรัมย์ คือเอาทองปลอมมาแอบเปลี่ยนทองจริง เจ้าของร้านรุ่งไพรินศรีสว่างรัฐ ช่วยกันควบคุมตัวสาวใหญ่ซึ่งไม่ได้คิดจะหลบหนีเพราะร่างกายพิการนะฮะ กำลังรักษาตัวจากการบาดเจ็บขาขวาหักใช้ไม้เท้าช่วยเดิน ทราบชื่อภายหลังคือนางพุทธชาติขรวนรำสอบถามเจ้าของร้านบอกเห็นพุทธชาติยืนอยู่หน้าร้านนึกว่ามาขอทาน หยิบเงินจะให้ยี่สิบบาทจะเอาไปเนี่ยแต่ปรากฏว่าพุทธชาติบอกจะมาขอซื้อทอง
อืม
อ้าวตอนแรกนึกว่าขอทานจะมาขอซื้อทอง
ก็เลยเปิดร้านให้เขาไปเลือกทอง
ให้เข้าไปเลือก ปรากฏว่าเอามาให้เลือกหลายลายตามคำขอเธอบอกต้องการซื้อทองหนักห้าสิบสตางค์หรือสองสลึง เลือกสักสิบนาทีแต่ไม่ซื้อจะเอาทองเก็บปรากฏว่า มีอยู่เส้นหนึ่งไม่ใช่ทองของร้าน แต่อีกเส้นหนึ่งเนี่ยเป็นทองของร้านที่หยิบให้ดูมันหายไป
อืม แล้วก็เลยให้ลูกน้องค้นตามตัวของพุทธชาติไม่เจอ
ไม่พบ ปรากฏว่าค้นยังไงก็ไม่พบฮะเอ้าทองนี้มันไม่ใช่แล้วอีกเส้นหนึ่งของร้านไปไหน ค้นยังไงก็ไม่พบแต่สังเกตฝ่ายของ
พุทธชาติ
พุทธชาติเนี่ยพูดจา เหมือนมีอะไรอยู่ในปากฮะ เหมือนอะไรมีอยู่ในปาก เหมือนอะไรคาอยู่ สุดท้ายให้อ้าปากพบสร้อยคอทองคำสองสลึงคาอยู่ในปาก เธอสารภาพว่าไปซื้อทองปลอมมาจากตลาดนัดเส้นละร้อยยี่สิบ แล้วหวังจะมาตบตาเจ้าของร้านโดยเปลี่ยนเอาทองแท้
อืม
สลับกัน เพราะเงินหมุนเงินไม่ทันมีลูก 13 คน
โอ้โห
ต้องผ่อนเงินกู้นอกระบบด้วย ระหว่างให้การเนี่ยพุทธชาติพยายามอ้อนวอนเจ้าของร้านให้ยกโทษให้และจะบวชชีให้สามเดือน ไปฟังเสียงดูฮะ
ทองที่เขาเตรียมมาที่จะทองปลอมเนี่ยเอามาคืนให้พี่พี่บอกเฮ้ยอันนี้ไม่ใช่ของพี่
เออต้นสตาร์เห็น
ตอนจะปากพี่ไม่เห็น พี่มาเห็นตอนที่พอดีเด็กพี่เนี่ยมาพอดีมันอ้าปากพูดมันพี่ขอค้นมันหมดเลยมันถอดเสื้อนงเสื้อในถอดกางเกงในหมดเลยนะถอดลูกคดพุงยิงตัวมาเห็นหมดเลยแล้วก็ปรากฏว่าแต่พอมันพูดเสร็จอ้าปากเสร็จปั๊บมันพูดมันเหมือนคุณเกณฑ์เนี่ยของในปากเลยนะมันก็แบบพูดแบบนี้ยิ่งเข้าปากอ่ะให้มันอ้าปากทองให้มันคายมา ถ้าจะเชื่อจะเชื่อได้แค่ไหนหรือว่าไม่ทำจริง
เดี๋ยวน้อง น้องออกไปบวชให้แม่ก็ได้แม่ถ้าหนูที่นางจะบวชชีให้แม่ก็ได้
อืม
อ่ะแม่ปล่อยนางจะบวชชีให้แม่ก็ได้
อืมอืม
นางจะไม่ทำอีกเลยจ้ะนางขอเลี้ยงหลาน ขออยู่เลี้ยงหลาน ปีใหม่นางบวชให้แม่ก็ได้ ให้นางบวชกี่วันนางก็จะบวชให้
เพียงแต่ลูก
มัน
ลำบาก
ให้ลูกจะสำนึก
มันในมันอยู่ข้างในมันลำบากแค่ไหน
มันลำบากแม่จ๋า ยังจะเลือกอะไรยังยังจะให้ลูกมาเสียให้ดอกยังลูกล่วงหน้าเข้ามา สัญญาเลยมันจะมาจะปีใหม่นางบวชให้แม่ก็ได้จ้ะ
เดี๋ยวคุยกับตำรวจ
นี่แหละฮะ
ก็พยายามจะอ้อนวอนเจ้าของร้านทองให้ยกโทษให้บอกจะบวชชีให้สามเดือนจะไม่ทำแบบนี้อีกแต่ถ้าไปดูประวัติเนี่ยพุทธชาติคนนี้เคยถูกจำคุกในคดีเดียวกันเป็นเวลาหนึ่งปีนะคะออกมาก็มาก่อเหตุอีก
หลายท่านเลือกข่าวคุณยู่ยี่นะฮะคือย้ำเหมือนที่ผมบอกไปว่าข้อหาของคุณยู่ยี่เนี่ยคือเสพ
เสพ
เพราะฉะนั้นตามกฎหมายเนี่ยผู้เสพคือผู้ป่วยนะฮะ
ก็เอาไปบำบัด
จะต้องเข้ารับการบำบัดหลังจากดำเนินคดีตามกฎหมายนะฮะช่วงหน้ากลับมาว่ากันต่อเรื่องเล่าเช้านี้ต่างประเทศฮะ
เออไม่มี
เรื่องเล่าเช้านี้ต่างประเทศสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อ้าว เริ่มเรื่องอะไรเลยนะ นี่เดี๋ยวจะต้องไปสัญจรกันอีกไม่นานเนี่ยหวั่นไหวนะเนี่ยเจอข่าวเนี่ย
ค่ะ <laughs> ไม่กล้าหรอก
หืม
ของเราคนเยอะ สัญจรของเราทีเนี่ยโหสามสิบสี่สิบคน
อ้าว
นี่คือพูดไว้ป้องกันตัวเองไม่ใช่อะไรจริงๆแอบสั่นอยู่นิดนึง
เออ
คือที่ Daily Mail ค่ะเขารายงานบอกว่าทีมข่าวของสถานีโทรทัศน์ เค พี ไอ เอ็กซ์ ของสหรัฐเนี่ยนะคะดูภาพเลยแล้วกันนักข่าวกำลังรายงานอยู่คือเกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลง เรื่องกฎหมายเกี่ยวกับการศึกษาในสหรัฐอเมริกานะคะนี่เป็นภาพสดๆคือรายงานสดอยู่เลยท่านผู้ชมทางบ้านก็กำลังติดตามภาพข่าวสดๆเห็นไหมอยู่ๆเกิดอะไรขึ้นปุ๊บปุ๊บปุ๊บหายไป
คือ
Are breathing a sigh of relief.
ดูนะให้เดา
Oakland, Ann Makovec, C B S five.
ดูนะฮะ
In the coastal county, San
ให้เดาอยู่ๆภาพมัน ตัดไปเพราะอะไรรู้ ป่ะคะ
กล้องล้ม
Francisco passed it by a margin of three to one, and it did not do so well in more conservative areas like the Central Valley.
ไม่ใช่เขาบอกว่า อยู่ๆเนี่ย มีคนร้าย ห้าคนเข้ามาแล้วก็ จัดการชกตะ กล้องขโมย กล้องไปเลยอะ
But you can
โห
ฮะ
ทั้งๆที่กำลัง
believe that schools up and down the state are breathing a sigh of relief.
ถ่ายทอดสด นักข่าวเองก็ กำลังรายงานสดอยู่แต่ว่าต้องเข้าใจ
In Oakland, Ann Makovec, C B S five.
ว่าในพื้นที่จริงๆเนี่ยก็คือมีผู้สื่อ ข่าวแล้วก็มีช่าง
That schools up and down the state
ภาพ
ใช่บางที มีไปกันแค่สอง
are breathing a sigh of relief.
ใช่แล้วพอ
คน
Ann Makovec, C B S five.
นักข่าว เออมีคนร้ายมาห้าคนเนี่ย
In the coastal county, San Francisco passed it
คือกล้องข่าวตัว หนึ่งมันหลายหลาย
หลายบาท
by a margin of three to one, and it did not do so well in more conservative
แสนอืม ก็จัดการตะลุมบอลช่างภาพ
ดื้อๆเลย
areas like the Central Valley.
แล้วก็วิ่งฉกเอากล้องไป
But you can
เลยแล้วนี่เนี่
believe that schools up and
ยไม่ใช่ครั้งแรกที่
อืม
down the state
เกิดขึ้น เนี่ยนะคะ
are breathing a sigh of relief. In Oakland, Ann Makovec, C B S five.
เขาบอกว่าตำรวจท้องถิ่นเนี่ยเผยกับ San Francisco Chronicle บอกว่า
That schools up and down the state
คดีนี้เนี่ยไม่ใช่ ครั้งแรก
are breathing a sigh of relief.
ที่พวกโจรในโอ๊กแลนด์
Ann Makovec, C B S five.
เนี่ยเข้ามาเล่นงานสื่อมวลชนท้องถิ่นกลางวันแสกๆกรกฎาคม
In the coastal county, San Francisco passed it by a margin of three to one, and it did not do so well in more conservative areas like the Central Valley.
ที่ผ่านมาเนี่ยนะคะช่างภาพ สาวของหนังสือพิมพ์ โอ๊กแลนด์ทริบูนก็ถูกปล้นกล้องไปแล้ว สองครั้ง และในเดือนมิถุนายนก็มีแก๊งเข้ามาบุก
But you can believe that schools up and down the state are breathing a sigh of relief.
จู่โจมไปที่รถ ตู้ของสถานี โทรทัศน์เคทีวี
In Oakland, Ann Makovec, C B S five.
ยูในโอ๊ก แลนด์ฮิลล์ แล้วก็กวาดคอมพิวเตอร์กับกล้องบันทึกภาพแล้วก็ ขาตั้งกล้อง
That schools up and down the state are breathing a sigh of
หลบ หนีไปได้อย่าง ลอยนวลนะคะ
อืม
relief. Ann Makovec, C B S five.
เขาบอกว่าภาพที่บันทึกได้เลยก็นิดเดียวเท่านั้นเองไม่มีเพราะว่าทุก
In the coastal county, San Francisco passed it by a margin of three to one, and it did not do so well in more conservative areas like the Central Valley.
อย่างที่บันทึกไปมันก็ไปกับโจรเนี่ยแหละค่ะ ตอนนี้ ตำรวจก็เลยต้องทำหน้าที่กันหนักหน่วงนิดหนึ่ง แล้วก็ต้องดูแล
อืม
But you can
กันเองด้วยนะ คะ
believe that schools up and down.
ไปดูโจรขโมยวัวฮะ
โหดมากเราฟังดูโจรขโมยวัวเรา
อืมอืม
อืม
ก็นึกว่าพื้นๆชาวบ้านชาวบ้าน
ครับ
ค่ะ
แต่นี่ที่เคนยาฆ่าตำรวจไปถึงสามสิบสี่นายด้วยกันนะคะ
โอ้โหสามสิบสี่
เป็นเหตุซุ่มโจมตีครั้งหนึ่งค่ะเกิดขึ้นระหว่างที่ตำรวจกำลังปฏิบัติการไล่ล่าโจรขโมยวัวควายใกล้กับชุมชนซัมบูรูทางตอนเหนือของเคนยาเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมานะคะโดยกลุ่มโจรเขาใช้ ทั้งอาวุธปืนแล้วก็ระเบิด
We've lost so many lives.
สังหารบุคคล
We've lost government officers.
ส่งผลให้ตำรวจ เสียชีวิตถึงสามสิบสี่นายบาดเจ็บสาหัสอีกสิบเอ็ดนายนอกจากนั้นเนี่ยนะคะพลเรือนยังบาดเจ็บแล้วก็เสียชีวิตด้วยอีกจำนวนหนึ่ง
We've lost civilians Samburus.
อืม
ตอนนี้ทางการก็ได้สั่งยกระดับมาตรการด้านความมั่นคงเข้มในพื้นที่ดังกล่าวแล้วค่ะ
อืม
โจรขโมยวัวกลุ่มนี้เนี่ยมาจากชุมชนตุนคานา
And
เข้ามาขโมยปศุสัตว์จากชุมชนซัมบูรูซึ่งเป็นศัตรูคู่อาฆาตกัน
this one will continue. The criminals who committed these crimes.
แล้วก็มีความขัดแย้งเกี่ยวกับการแย่งทุ่งหญ้าเลี้ยงสัตว์แล้วก็แหล่งน้ำฟังอย่างเงี้ยแล้วมันกลัวค่ะเรื่องแหล่งน้ำเนี่ยนะคะก่อนหน้านี้เนี่ยเมื่อเดือนกันยายนที่ผ่านมาเพิ่งจะเกิดเหตุปล้นฆ่าขโมยปศุสัตว์กันแล้วก็ทำให้มีผู้เสียชีวิตอีกหลายสิบคนแล้วก็ถือว่าเป็นพื้นที่ที่มีความเปราะบางในช่วงก่อนการเลือกตั้งที่จะมีขึ้นในเดือนมีนาคมด้วยคือที่บอกว่าน่ากลัวเรื่องเรื่องทะเลาะกันเรื่องเรื่องแหล่งน้ำเรื่องทุ่งหญ้าเลี้ยงสัตว์เนี่ยเขามีหลายคนเคยบอกว่าวันหนึ่งที่สงครามมันจะเกิดขึ้นเพราะคนแย่งน้ำกัน
อืม อืม อืม
และไอ้ความแห้งแล้งที่เราเห็นอยู่ทุกวันนี้นะคะมันก็อย่างที่เคนยาที่มีให้เห็นอยู่เนี่ยพอน้ำมันขาดแคลนต้องแย่งแหล่งน้ำกันต้องแย่งพื้นที่เพาะปลูกเลี้ยงสัตว์กันจนในที่สุดก็ฆ่ากัน
We've lost so many lives.
นะคะ
We've lost government officers. We've lost civilians Samburus.
นี่แหละค่ะ
อ่ะ ไปดูกันต่อนะครับเรื่องของตำรวจโรมาเนียนะฮะ
อืมค่ะ
ยังไงนะเนี่ย
ก็เขาบอกว่าเอ่อเป็นหน่วยหน่วยเขาเรียกอะไรคะหน่วยสวาทอะค่ะ
อืม
สำนักงานตำรวจแห่งชาติโรมาเนียเนี่ยนะคะเขาก็บอกว่าก็อับอายกันไปตามๆกันหลังจากที่มีการรั่วไหลของภาพ การฝึกซ้อมและคนที่ท่านผู้ชมเห็นใส่วิกดำๆอยู่โป๊ะๆเนี่ยนะคะไม่ไม่ใช่ใครเลยเป็นผู้อำนวยการหน่วยสวาท
ฮะ
ใช่นายเอมมาโนอิลโมรารูอยู่
ผู้อำนวยการ
เขายังไงอะ
ในสภาพเปลื้องผ้าล่อนจ้อน
ฮะ
ใส่อย่างเดียวก็คือวิกผมสีดำคือมันเป็นภาพในตอนที่เขากำลังซ้อมซ้อมเป็นตัวประกันแล้วจะหน่วยสวาทจะต้องเข้าไป
ช่วยเหลือ
ช่วยเหลือเหลือตัวประกันออกมา
อย่าบอกนะว่าลงทุนทำแสดงเป็นตัวประกัน
ลงทุนไง ลงทุนแสดงเป็นตัวประกันเองว่าแบบว่าแก้ผ้าล่อนจ้อนไม่เหลืออะไรแล้วเหลือแต่วิกก็คืออาจจะปิดปิดหน้าตัวเองไว้หน่อยแต่ว่าก็ต้องถือว่าท่านผู้อำนวยการเนี่ย สละตัวเองมากพอสมควรเนี่ยนะคะ
แล้วจากนี้ลูกน้องจะเชื่อถือไหม
ทีนี้พอภาพมันหลุดออกมาเนี่ยค่ะก็ปรากฏว่าสาธารณชนก็วิพากษ์วิจารณ์กันอย่างหนักเลยนะคะว่าเป็นถึงผอ.เนี่ย <laughs> เป็นถึงท่านผอ.เนี่ยทำอย่างเงี้ยมันไม่เหมาะสมแต่ว่าทางด้านท่านผอ.เนี่ยนะคะก็บอกว่ามันไม่มีอะไรซีเรียสแล้วเขาก็บอกว่าในหน่วยสวัสดิ์เนี่ยมันเป็นทั้งนักรบแล้วก็เป็นคนบ้าได้เหมือนกันซึ่งมันก็ต้องจริงก็ต้องใช้คนที่
อืม
กล้าที่จะทำอะไรมากๆเนี่ยนะคะเขาบอกว่าภาพนี้ถ่ายหลังจากที่ฝึกซ้อมเสร็จแล้วมันไม่มีอะไรน่าอายเราทำงานหนักเราฝึกหนักและบางครั้งเราก็ต้องการการปลดปล่อยก็เท่านั้นเอง
อืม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  อ๋อ
ปืนที่ใช้ก็เป็นปืนเด็กเล่นแล้วก็วิกผมก็มาจากเจ้าหน้าที่คนหนึ่งของเราจริงๆผมมาใส่กางเกงอยู่แต่ว่ามันไม่เห็นในรูปก็เท่านั้น
อ๋ออย่างนั้นเหรอฮะ
ค่ะก็งานท่านหนักอะค่ะ
อืมอืม อ่ะ มาดูซีเรียสกันก่อนอ่ะซีเรียสกันหน่อยนะฮะโปรตุเกสก่อม็อบประท้วงนายกรัฐมนตรีเยอรมัน
ค่ะก็คงจะหนีไม่พ้นเรื่องของเศรษฐกิจเนี่ยแหละค่ะแล้วก็
เศรษฐกิจใช่ไหม
กลุ่มผู้ประท้วงของโปรตุเกสเนี่ยนะคะก็พากันตะโกนขับไล่นางแองเกลาเมอร์เคลนายกรัฐมนตรีของเยอรมนีในขณะที่มาเยือนกรุงลิสบอนเพื่อที่จะประชุมสุดยอดเกี่ยวกับวิกฤตหนี้ของโปรตุเกสนะคะกลุ่มผู้ประท้วงที่มาชุมนุมหน้าทำเนียบประธานาธิบดีของโปรตุเกสก็ได้ตะโกนแล้วก็โบกแผ่นป้ายประท้วงไปที่ขบวนรถยนต์ของนางเมอร์เคิล
อืม
ภายหลังจากที่เธอเสร็จสิ้นการหารือแล้วก็เดินออกมาสาเหตุมาจากชาวโปรตุเกสจำนวนมากเนี่ยโทษรัฐบาลเยอรมนีว่าเป็นต้นเหตุของมาตรการรัดเข็มขัดที่รุนแรงที่สร้างความเดือดร้อนให้กับพวกเขาอยู่ในขณะนี้
อืมอืม
เยอรมันยกย่องโปรตุเกสนะคะบอกว่าที่ทำการปฏิรูปทางเศรษฐกิจแล้วก็การปรับลดงบประมาณตามที่สัญญาไว้เพื่อแลกกับการช่วยเหลือเงินกู้มูลค่า เจ็ดหมื่นแปดพัน ล้านยูโรเมื่อปีที่แล้วหลังการหารือกับประธานาธิบดีซิลวาเมอร์เคิลเองก็มีกำหนดที่จะพบกับนายกรัฐมนตรีของโปรตุเกสแล้วก็ไปพูดที่การประชุมทางธุรกิจของบริษัทชั้นนำของเยอรมนีแล้วก็โปรตุเกสด้วยซึ่งเธอก็ต้องเจอกับการประท้วงประปรายแบบนี้ไปตลอดทั้งเส้นทางค่ะ ไม่เฉพาะที่โปรตุเกสนะคะที่อิตาลีก็เหมือนกันค่ะมีการประท้วงอยู่ที่หน้าศูนย์ประชุมที่นครเนเปิลส์ค่ะระหว่างที่รัฐมนตรีแรงงานเยอรมนีเดินทางมาประชุมกับรัฐมนตรีแรงงานของอิตาลี อันนี้นะคะมีความรุนแรงเกิดขึ้นเพราะว่ามีการประทะกันรุนแรงระหว่างตำรวจปราบจลาจลกับผู้ประท้วงตั้ง สามพัน คน ซึ่งส่วนใหญ่ก็เป็นนักศึกษาแล้วก็คนตกงานที่ต่อต้านมาตรการรัดเข็มขัดและการปฏิรูประบบบำนาญซึ่งจะมีการเพิ่มอายุเกษียณของแรงงานอิตาลีแล้วก็ขึ้นภาษีด้วยนะคะ
อืม ครับ อืม
ทั้งนี้เยอรมนีเนี่ยเป็นชาติที่บริจาคให้ความช่วยเหลือกับกลุ่มยูโรโซนมากที่สุดแล้วก็เป็นชาติที่มีอิทธิพลมากที่สุดต่อการแก้ปัญหาวิกฤตหนี้ที่ยังเรื้อรังอยู่ในขณะนี้ค่ะ
เออ เอาเพื่อนไปนินทาใน เฟซบุ๊ก ระวังนะฮะ
ใช่ มันแล้วอีกอย่างหนึ่งคือคือเรื่องของเรื่องก็คือมีการคือมีเพื่อนสนิทสองคนเป็นผู้หญิงแล้วเสร็จแล้วเนี่ยผู้หญิงคนหนึ่งเขาก็เอาเรื่องของเพื่อนคนเนี้ย ไปนินทาใน Facebook คือไปโพสต์ใน Facebook มาเล่า
จริงๆพอเข้า Facebook มาเรียกว่านินทาไม่ได้แล้วล่ะฮะ
อ่าก็คล้ายๆจะประจานหรือยัง
เพราะมันถูกเปิดเผย
อืม
อืมอืม
ไงไม่ทราบเนี่ยนะคะก็เอาไปเล่าแล้วทีนี้เรื่องที่เอาไปเล่าไปนินทาเนี่ยมันเป็นเรื่องเกี่ยวกับว่า เรื่องเกี่ยวกับว่าเพื่อนชอบมีเพศสัมพันธ์อะไรแบบนี้ไงคะ แล้วกรณีที่มันรุนแรงคือทั้งคู่เนี่ยอายุน้อยมาก
อืม
สิบห้าคนสิบหกคนอายุน้อยมากๆเนี่ยนะคะตามข่าวนี้เขาบอกว่าวัยรุ่นเนเธอร์แลนด์สองคนค่ะถูกพิพากษาส่งตัวเข้าทัณฑสถานเด็กตามข้อบังคับบำบัดเป็นเวลาสองแล้วก็สามปีเมื่อวันจันทร์นะคะในฐานความผิดจ้างวานฆ่าเด็กผู้หญิงอายุสิบห้าปีหลังจากที่ทะเลาะกันกับเพื่อนสนิทรายนี้เกี่ยวกับการโพสต์ข้อความใน Facebook ค่ะ สมมุติว่าน้องผู้หญิงที่เสียชีวิตไปเนี่ยชื่อจอยส์เนี่ยนะคะถูกเด็กชายคนหนึ่งระบุชื่อว่าจินหัวเคแทงเสียชีวิตที่บ้านของเธอเองในรอตเทอร์ดัมในเนเธอร์แลนด์เมื่อมกราคมที่ผ่านมาต่อมาเนี่ยถึงทราบว่าคนที่ส่งเด็กผู้ชายไปฆ่าเด็กผู้หญิงคนนี้เนี่ยจริงๆแล้วเป็นเพื่อนสนิทแล้วก็เป็นแฟนของเพื่อนสนิทของเธอเองซึ่งตอนที่เกิด